มาเป็น type character ที่ไม่ได้แบบ หล่อเท่คม
ดูน่าเชื่อถือ
ผมดูอะไรนะครับพี่
พี่จอยดูน่าเชื่อถือ
ดูน่าเชื่อถือ
ดูเป็นแบบ ถ้าแบบ
อันนี้ครั้งแรกเลยที่ผมได้ยิน
คือเรารู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปติดต่ออะไรสักอย่างแล้วมีคนบุคลิกแบบพี่จอยมาให้ข้อมูลเราเราจะรู้สึก
ครับ
สบายใจอ่ะเออมันเป็นบุคลิกแบบนั้นอะ
อ่า แต่
เราจะยอมเซ็นเอกสารถ้าคนแบบนี้
ใช่ใช่
อ๋อคือแต่ตอนปีหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้นครับพี่ ใช่ก็คือตอนนั้นน่ะเราก็เด็กมากแล้วก็ไป cast โฆษณาคือจำได้ว่าเป็นโฆษณาแบบ หมากฝรั่ง Chiclet Stick
โอ้โห
อ่า
เคี้ยวมัน
เคี้ยวมัน
คือ <laughs> เข้าใจป่ะผมไม่รู้ว่าผมเป็นใคร แบบเป็น character ไหนผมไม่รู้ เขาก็บอกว่าเอาเคี้ยวมันมัน เคี้ยวมันคืออะไรวะคือผมก็ได้โจทย์มาก็แบบ ขอเร็วกว่านี้อีก แต่ผมไม่มันเลย <laughs> เข้าใจป่ะแต่คน casting มัน อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่กล่องเต้นดิ ใส่กล่องเต้นทำไมวะ อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่าผมจะได้โจทย์ที่แบบเป็นโจทย์เชิงครีเอทีฟ
อ่า
มากๆในสายโฆษณาเพราะว่าเวลามันน้อย
แต่โฆษณามันต้องชัด
มันชัดมากมันทำให้ผมอ่ะจำ
สามวิต้องเข้าใจ
เออ
สามวิต้องเข้าใจกินปุ๊บอร่อยปั๊บ
ใช
เออ่
ดื่มปุ๊บสดชื่นปั๊บ ผมเลยต้องมีการเตรียมตัวในการ cast ที่ต้องเตรียมมาจากบ้านเยอะ สมมุติว่าเดี๋ยวไป cast ลูกอมนะ สมมุติเป็นฮอน
อืม
นึกภาพโฆษณาฮอนออกไหม
สดชื่น
สดชื่นเห็นไหม
สดชื่น
ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าผมไปในการ cast เนี่ยผมก็เจอคนหน้าตาแบบผมเนี่ย อีก12คน
ใครจะสดชื่นกว่ากัน
นึกออกปะ แล้วอ้าวแล้วเขาจะเลือกใครอ่ะ ทุกคนกิน สดชื่น ไม่ได้แหละ
อ่า
ผมก็ต้องไม่ได้ choice ต้องฉีก
เออ
ใช่ป่ะ
ต้องหาเวครีเอทีฟมาก
ถูกไหมไม่งั้น
คุณต้องรู้ product
ใช่
ใช่ไหม
ไม่งั้นผมสู้เขาไม่ได้อ่ะ
อ่า
เพราะนั้นผมรู้สึกว่าไอการแข่งขันในช่วงแบบที่มันเป็นแบบสายโฆษณาในเชิงนักแสดงนะมันเลยเป็นการแข่งขันของ choice ว่า คุณสดชื่นได้หมดทุกคนแหละ แต่สดชื่นแบบไหนแล้วเขาจะจำคุณได้ ผมก็เลยต้องสต็อกไปเรื่อยเห็นใครสดชื่นผมจำหมดขโมย choice ในชีวิตทุกคนหมดแม่อย่างเงี้ยกินแล้วแบบกินโค้กเงี้ย ในโฆษณาโค้กเราเห็นว่ากินปุ๊บ
เออ
โค้ก แต่แม่ผมกินอย่างงี้
เราอะฉีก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 เออฉีก
ซึ่งก็สดชื่นเหมือนกัน
แต่สดชื่นอ่ะ
สดชื่นเหมือนกันคนละ choice
อันนี้เหมือนอาจจะมีเนื้อด้วย
ใช่ป่ะ
อันนี้ดีกว่า
ผม ก็เลยอยู่ในการแข่งขันแบบนี้มาตลอดเลยใช่เพราะฉะนั้นทุกๆการเตรียมตัวของโฆษณาครับมันเลยเป็นสิ่งที่ เราหน้าสมมติผม character เหมือนพี่ต๋อง แต่เขาเลือกแค่คนเดียว
เออ
อืม
เลือกใคร
จะซื้อสดชื่นแบบ
จะซื้อใครผมก็เลยต้องไปแบบทำเป็นแบบปากบล็อกหน้าม้า ไว้จอนยาวเข้าใจป่ะสร้าง character อะไรก็ไม่รู้ที่แบบ
มีตอนนั้นไม่รู้จัก
เอ้ยยังไงก็แบบ
ถ้าไม่เอาเธอก็ต้อง inner หรือสักอย่างหนึ่ง
ยังไงงานหน้าเขาต้องเรียกผมอะ
เออ
ถ้างานนี้เขา
อย่างน้อยเขาก็จำอย่างน้อยเขาก็จ
ไม่มีผมอะอย่างน้อยเขาจำผมได้อันนี้ก็คือแบบเป็นช่วงของโฆษณา ใช่แล้วก็แบบไป cast ละครเวทีก็เป็นอีกแบบนึง ละครเวทีก็แบบโหบทยาวมาก
ำอืม
บทยาวมากแบบยาว
โมโนล็อก
เวทีใหญ่แบบใหญ่มาก แล้วก็คนก็เหมือนแบบกรรมการใน AF เลย สวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่อนี้ครับ เชิญโชว์ความสามารถหน่อย ไม่มีเลย <laughs> เข้าใจปะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยปกติต้องได้รับโจทย์
หมายถึงอะไรก็ได้เลยเหรออะไรก็ได้
อะไรก็ได้ก็ร้องเพลง เพี้ยน อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้สนใจ
ก็จำนะก็จำก็จำ
ก็จำ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบคนต่อบทด้วยดู energy ด้วยดูท่าทางดูเครื่องมือของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นแบบฝั่ง
อืม
part ละครเวทีกับโฆษณาแล้วกัน
แล้วหนังเป็นยังไงบ้างครับ
ผมไป cast หนังก็ช็อตเหมือนปลาช็อตน้ำเค็มเหมือนกัน
อืม
คือปกติเนี่ยเราจะเตรียม choice ไปเพื่อ cast โฆษณาใช่ไหม
อืม
ไปแล้วเจอโจทย์ปุ๊บกูอร่อยแบบนี้แหละ
อืมอืม
กู top form เลย
เออ
<laughs> ไม่มีอร่อยไม่มีใครอร่อยเท่าผมแน่นอน พอเป็นภาพยนตร์ปุ๊บเนี่ย มันมี dialogue ตอบโต้
ถูก
แล้วบางทีเนี่ยผมก็ติดนิสัยคิดไปก่อน นึกออกไหม
เตรียมไปเตรียมไป
เตรียมไป
คือมันไม่ได้เร็วเหมือนโฆษณา
มันมีเวลาเยอะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม พอมันมีเวลาเยอะผมเล่นเสร็จแล้วอะ <laughs> เข้าใจปะ
เข้าใจ
ก็ choice ผมหมดแล้ว
ทำอะไรต่อ
นึกออก นึกออก
เช่นแบบว่า คุณเดินทางมาจากไหนเหรอครับ แล้วผมก็ดีไซน์อีก
เออ
แล้วก็มันกลายเป็นว่าเราไม่เข้าใจแพลตฟอร์ม
คุณรู้สึกว่ามันน้อยไปใช่ไหมคุณรู้สึกว่าไอ้ที่เขาขออะมันน้อยไป
ใช่ กลายเป็นว่าผมมาเล่นเยอะไป
ใช่
นึกออกไหม แบบเธอจริงๆแล้ววันเนี้ย
มันใช้อุปกรณ์คนละอย่าง
แล้วก็ทำท่าเขิน <laughs> ต้องทำท่าเขินนะเดี๋ยวเขาไม่จำ <laughs> เข้าใจผมไหมคือ choice มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ของมาจากโฆษณาไง
ใช่
โฆษณา
casting ก็จะบอกว่าพี่ครับ
มันโอเวอร์ไป
เออเบาหน่อย
พี่มัน ล้นกล้องแล้ว อะไรคือล้นกล้องวะ ล้นกล้องมีอยู่จริงได้ไงวะไม่เห็นเข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบดีใจก็ดีใจมากๆมากซะจนแบบ ไม่ใช่แล้วผมก็ไม่ได้งานนะสรุป ก็คือผมไม่ได้แบบเล่นหนังเลยในพักหนึ่งที่แบบผมเพราะผมไม่เข้าใจสื่อ เพราะการข้ามสื่อในแต่ละอันเนี่ยมันเขาคนดูต้องการไม่เหมือนกัน ผมไม่รู้
แปลว่าแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็จะมี